พิเศษ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ณ ตัวแทน แอล ที ซี ชั้นสองค่ะ ขอบคุณค่ะ และที่ผลิตภัณฑ์คุณคาเฟเซ่ชุดสตรีได้จัดโปรโมชั่นแบรนด์คาเบียคลาวคาเบียคลาวไวท์แอนด์ไวท์คาเบียคลาวเอ พีซีเดล่าและกาย่าลดจากเคาน์เตอร์ปกติสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ พิเศษสมาชิกบัตรเดอะวันพาสรับคะแนนเพิ่มสองเท่าถึงสิบเท่า
ล็อก โอเคโอเคค่ะค่ะ
ช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลของ female hormone ซึ่ง female hormone เป็นตัวที่ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแล้วก็ hyaluronic acid ในผิวเราค่ะ
เรียกได้ว่าพิเศษมากที่สร้างทั้งคอลลาเจนและไฮยาลูรอนใช่ไหมคะ
ทราบไหมคะว่ากุหลาบเนี่ยกว่าจะได้ essential oil หนึ่งหยดเนี่ยจะต้องใช้กุหลาบถึง สองร้อย หยดเลยนะเออสองร้อย ดอกเลยนะคะ ในการสกัดให้ได้ essential oil เพียงหนึ่งหยดค่ะ
เรียกได้ว่ากว่าเราจะหา essential oil ของดอกกุหลาบมาเนี่ยได้นี่ว่ายากลำบากมาก
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ซึ่งเมื่อเออสมดุลของฮอร์โมน